พ่อตบหน้าเขาทันทีเมื่อรู้ว่าเขาสอบตก เขาไม่ร้องไห้แต่กลับยิ้มออกมาแทน วันต่อมาครูให้เขาลุกขึ้นอ่านหนังสือ แต่เขาอ่านไม่ได้เพราะตัวหนังสือมันขยับไปมา เขาไม่ได้โกหกเพราะมันขยับได้จริงๆ นั่นเพราะเขาเป็นภาวะความบกพร่องทางการเรียนรู้ แต่พ่อแม่คิดว่าเขาโง่เลยตัดสินใจส่งเขาไปโรงเรียนประจำ เขาโดนครูแต่ละคนกลั่นแกล้งอย่างต่อเนื่อง จนมาถึงครูคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมา ครูคนนี้สอนเด็กๆต่างจากครูคนอื่น และเมื่อรู้ว่าเขาเป็นโรคภาวะความบกพร่องทางการเรียนรู้ วันต่อมาครูตัดสินใจเล่าประวัติไอน์สไตน์ให้ทุกคนฟัง เพราะจริงๆแล้วอัจฉริยะแบบไอน์สไตน์ไม่สามารถเรียนหนังสือได้ในตอนแรก ครูบอกว่าบางคนอาจจะมองโลกไม่เหมือนกับเรา แต่พวกเขากลับเป็นอัจฉริยะ เรื่องราวนั้นทำให้เขามีกำลังใจและยิ้มออกเป็นครั้งแรก และนับแต่นั้นครูสอนเขาวาดและเขียนทุกวัน จนเขาเริ่มเขียนเป็นคำๆได้ อีกทั้งครูยังเอาผลงานวาดรูปเขาไปให้ครูใหญ่ดู และขอให้เขาลงแข่งขันการวาดรูป เด็กน้อยสร้างผลงานยอดเยี่ยมในงานแข่ง จนสามารถคว้าที่หนึ่งมาได้ ทุกคนยืนปรบมือให้กับเขา พร้อมกับที่เขาวิ่งไปกอดครูไว้แน่น